สวัสดีครับ ก็เอออยู่กับ เอ่ออ้ามเซซ่านะครับ yes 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 วันนี้นะฮะ ก็มาอยู่ในแบบชื่อว่า Doors หรือประตูนะครับ อู้หู แต่รหัสผมไม่ได้โดนแฮ็กนะครับ แค่อยากใช้รหัสนี้นะ เดี๋ยวแค่ เอ๊ะ นี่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  เอาเว้ยบุยยันนี่หน้าหักทีนี้ เอ่อ เข้าลิฟต์นี้ไหม มันเล่นได้สี่คน เอ้า อยู่ๆ ก็มีคนออก อ้าว ออกด้วย อ้า อันนี้ผมไปเข้าร่วมกลุ่ม เอลสเปซ เอาสปรวตมานะ เอ เอ yes yes ผมไปเข้ากลุ่มมือ เอลสเปซ มานะครับ ผมก็เลยได้กันเกิดใหม่หนึ่งครั้ง แต่ผมเห็นเขาเล่นนะ ก็อยากเล่นด้วย ไม่ได้เล่น ไม่ได้เคยเล่นที ตอนนั้นนะครับ ผมไปเห็นเขา เออ ไปเห็นเกมโดอัปเดตนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไอตัวที่ผมเห็นที่ตัวดำๆมันอะโอ้โห เสียงเพลง เลือดแน่วันนี้ มันเสียงดัง เออเออ อันนี้ฟังตลอดไป รู้สึกว่าเพลงมันแบบมันเพราะแบบ เออ อะไร โอ้มันเป็นโรงแรมเหรอ อะไรอะเอาเขาย่องมาทำไม ย่องเข้าไปเหรอ อะไรอะ นี่อะไรอะ อ๋อ กุญแจ เดี๋ยวไปทำอะไรต่อ อันนี้อะไรนี่กดค้าง อ๋อ ไข่ น่ากลัว โอ้ น่ากลัว อือหือ รู้สึกว่าแบบ โคตรน่ากลัวเลย โอเค เดินไปต่อครับ เฮ้ย เอาค้างเหรอเขาก็เลยรีบ เฮ้ย อะไร เอา เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร ลูกกระตา ลูกกระตา อีตากาลูก อยู่มันก็ อื้อหือ มีเลือดใช่ไหม ไม่ได้บดหลอด เลือดเท่านี้ เรียกว่าหลด หลด หมดหลอดนี่ไง <coughs> อันนี้ผมยัง <coughs> ยังไม่หาย <coughs> ไอไอมีตลอด <coughs> หาลูก คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทุกคนมันตายจากอีตัวนั้นหมดเลย เดี๋ยว มันเหลือเราคนเดียว ต้องไปหากุญแจแล้วอีเพื่อนนะ ไปมองมันมอง ถอยเห็นหน้ามันชัดๆเลย อ่า พี่เองเขินอายขนาดนั้นเลย โอ้ยคนนี้ยังอยู่ คนนี้ยังอยู่โอเคคนนี้ยังไม่เสียชีวิตที่ แต่ตัวนี้ยังเปิดยัง โอเค นี่อ้าวมีพัตเตอร์ด้วยเหรอ เราตกใจหมดเลย ไอ้อย่าไปมองมันดี ตามชอบเหลไปมองมันอ่ะ เฮ้ยมันมันเราอ๋อมารายละเอียดมาประมาณว่าแบบ เอ้า มองตาฉันสิให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายมองตาฉันที่คุณจะรอดจากอายฮะมันชื่ออายเหรอ โอเค โอเค ฮะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรว้า อืม ออกไปจากฉันฉันนะฉันกำลังเดินอยู่นะคนลอกจากรัชไอตัวนี้ชื่อรัช โอเค โอ้หายไปไหนกันหมดนะ นี่เออ เอออยู่คนเดียว ตลอดกาลในชีวิตของฉัน เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้ไม่ยอมเข้าตู้ เมื่อกี้ว่าทำไมไฟกระพริบ ไฟมันโยกเยกไปมา เขาเรียกว่าโยกเยกไปมา <coughs> ตัวแรกก็เจออายเลยตัวสองชื่อเออตัวโอ๊ย กุญแจ โอ้ยหวังว่าได้เจอนั้นนะ โอ๊ยอะไรอ่ะ อันนี้ต้อง วิชา นี่เหรียญเก็บดิกุญแจ ไปสำรวจคนก่อนดิ อาจจะมีของดีเหมือนติดพัตเตอร์เมื่อกี้ได้ เนี่ยอันนี้อะไร เอ๊ะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไฟแช็กเหรอ ว้าวเยี่ยมมากนี่ นี่อะไรเนี่ย สามารถซ่อมเตียงได้ด้วย เราก็เพิ่งไปเออเห็นเขาบอกว่าถ้าเอออยู่ตู้นานๆอ่ะจะโดนตัวอะไรไม่รู้ผลักอะอะไรวะ เราก็งงไม่รู้ว่าตัวอะไรผลักนะ แล้วเขาบอกว่าชื่อไฮ เออใช่ใช่มันชื่อไฮนั่นแหละ อือหือห้องมืดเหรอ อืมไฟไฟเช็คบ้านใครวะเนี่ยมองไม่เห็น อืออุ้ยอะไรอะไร อ๊ะอะ เหลือเท่านี้ละ ฉันว่าฉันฉันปรินิพพานแน่เลย โอ้ไอ้ยา ไอ้ยาในคอ แหกไว้เลย หวังว่าฉันไม่เจอมัน ไม่ใช่ไปนอนบนเตียงเนี่ย ทุกวันเลยนะห้อง ห้องนี้อีกแล้วเหรอ กลัวกลัวกลัว จะกดเข้าตู้ทำไมเนี่ย เอาอีกแล้ว ห้องมืดติดกันเลย เออเมื่อกี้อะไรแบบ ไปเช็คคุณน้ำมันเลย เออเอออ่ะกดตู้กดตู้ โอเคออกตู้ เจออี อี เนี่ย เออใช่ มันมันมันบอกว่าอะไรไม่รู้ ตัวเลือดเราเหลือนิดเดียว ที่ฉันสมควรเล่นเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อกดได้ อะไรเนี่ยมองไม่เห็น อ๋อนี่ไงเราเจอไม่แล้ว อ้าวกดเลย อันนี้ไฟมันเหมือนอันนั้นเลยอะอะไรไม่รู้อะ อะไรดับดับอ๋อ เฮ้ย ไอตู้นี้ก็หล่นนะ โอ้ไฟมันลื่นมั้ง โต๊ะมันโต๊ะเอ้ยไม่ใช่ โต๊ะมัน โต๊ะ ตู้มันล้ม เพราะน้ำแข็ง เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่เราจะเรียน geography แล้วเหรอ เราจะเรียน geography ในโรงแรม ขอเธอย้ายไฟกระพริบ ขอย้ายห้องมืดด้วยนะ ก็อย่าไปเจอตานั่นนะเลือดที่เดียวนี่ฉัน ฉันตายได้เลยนะ นี่กุญแจ ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวฉันเหงานะ เวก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  เวกเวกเวก เวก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 เอาเฮ้เฮ้เฮ้ มีอะไรไหม ทำไมห้องนี้มันมืดจังวะ เสียงอะไรวะนี่ มันไม่ใช่ทางนี้หรอ เราต้องไปทางไหน ท่อระบายน้ำอีกแล้วไม่ใช่ท่อระบายนี่ท่อระบายอากาศ พูดผิดอีกแล้ว ชอบพูดผิดสลับคำสลับเขือ นะนะ เอ้า อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้ คุณถูกฆ่าโดยลัช ใส่ใจรอบๆที่อาจจะช่วยให้คุณรู้ว่ามันกำลังมาให้กำลังจะมา เออ ตายคาเท่เลย คุณตายเลยละถึงประตูยี่สิบเก้า มันบ้าบอกประตูยี่สิบแปด มันบอกมันรอดถึงยี่สิบเก้าอันนี้มันถึงยี่สิบแปดบ้าไหม แล้วมันกดซื้อ เพื่อนมันเสียชีวิตไปแล้ว เอ่อคลิปนี้ก็จบก่อนนะครับ ถ้ามันมี อี พี สอง <coughs> ก็ เออ ไอ้ช่างเสียมัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บาย <coughs> ตายไหม